สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bigbike Story นะครับ วันนี้ผมจะมาถอนเกียร์ โดยปล่อยมือ ไม่กำคลัตช์ ไม่จับคันเร่ง ไม่ใดๆทั้งสิ้น ผมจะปล่อยมือแล้วก็ถอนเกียร์ให้ดูนะครับ โดยจะโชว์ Quick Shift Down นะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ ว่าการมี Quick Shift Down เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงนะครับ ช่วยอะไรได้บ้าง อันนี้ไม่ใช่เป็นการอุตริหรืออยากโชว์ใดๆนะครับ คือผมทำให้ดูว่าประสิทธิภาพ ZX ยี่สิบห้า อาร์ เนี่ย ในตอนถอนเกียร์โดยใช้ Quick Shift Down เนี่ย Quick Down เนี่ยมันจะเป็นบรรยากาศยังไง ลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ เกียร์ต่ำมันจะไม่ smooth นะครับ ดูดิ ไอ้ถ้าความเร็วต่ำก็ไม่ใช่เกียร์ต่ำพูดผิด สำหรับน้องๆหนูๆที่ดูคลิปนี้นะครับ อย่าลอกเลียนแบบนะครับ เพราะนี่เป็นการ แค่คลิปทดสอบเท่านั้น อย่าทำตามเด็ดขาด เพราะว่ามันอันตรายนะครับ มือเราต้องจับอยู่ที่แฮนด์เสมอ คลิปนี้ผมทำขึ้นเพื่อทำการทดสอบ shift down นะครับว่า เราไม่ ก็จับคันเร่งหรือว่าไม่กำคลัตช์เนี่ยมันก็สามารถใช้งานได้ แล้วก็ ดูประสิทธิภาพว่ามันดียังไงนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ